คิดว่าอยากแต่ดูไม่ออกว่าอยากอะค่ะ
เราดูตรงนี้ก่อนเนาะตรงที่คุณนั่งสมาธิเนี่ยจนกระทั่งกายมันหายไปจากวันนั้นมาสังเกตไหมว่าเราเห็นกายกับใจมันคนละตัวมาตลอดเห็นได้ไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะโอเคตรงนั้นจุดหนึ่งละจุดต่อไปคือพอมันเห็นสภาวะนั้นเราอยากให้มันเกิดอีกตอนนี้แหละมันคือการกระทำ ที่เราพยายามทำมาทั้งหมดเลยจนกระทั่งถึงจิตขณะนี้นะรู้สึกได้ไหมว่าเรานิ่ง
นิ่งเกินไป
ถูกต้อง คำว่านิ่งเกินไปแปลว่านิ่งได้
เหมือนคิด
นิ่งได้แต่มันเยอะไป ข้อเท็จจริงนิ่งก็ไม่เอาเลยค่ะ
คือ บางครั้งคือดูไม่ออกคือบางครั้งมันนิ่งจนเหมือนกับเราตอนนี้เราดูจิตไม่ออกว่าทำไมมันนิ่งแล้วบางครั้งจิตมีน้ำหนักแน่น
ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเรารู้แหละว่ามันต้องผิดแต่ว่ามัน
จริงๆถ้าใช้หลักหลวงพ่อนะคะมีสติรู้ไปตรงๆขณะนั้น ว่าเรารู้สึกยังไง อย่างเช่นเอ้ยทุกครั้งที่นั่งเนี่ยก็อยากจะไปเจอสภาวะเดิม อ่ะเรารู้ตรงๆในขณะนั้นเลยว่าอยาก อันนี้พอเราไม่รู้ตอนนี้สิ่งที่มันกระทำต่อมาเรื่อยๆมันจะพยายามบังคับ รู้สึกได้ไหมคะ บังคับให้นิ่ง บังคับให้สงบ
ใช่
ตรงนี้เราไปรู้ทันตรงนี้เลยค่ะเวลาที่เราดูเนี่ยเราเห็นตัวไหนเด่นเราดูตัวนั้นเช่นเราอาจจะไม่รู้เลยว่าตั้งแต่อยากไม่รู้ทันเลยตั้งแต่นิ่งเรารู้ตรงนั้นได้ทำไมหน้าอกเราอึดอัดทำไมภาวนาแล้วมันไม่สบาย พอไม่สบายเนี่ยเวลาถ้าเราหวังผลนะคะ สุดท้ายมันจะไม่ยินดีในการภาวนา เมื่อไหร่ถ้าไม่ยินดีเนี่ยให้เรารู้แล้วมันฝืนแล้วล่ะเพราะนั้นฝืนเนี่ยเรารู้ทันละเราต้องทำอะไรผิดวิธีคือมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไม่อยากทำรู้ตรงๆไม่อยากภาวนา รู้สึกได้ไหมว่าตอนนี้บางครั้ง
ไม่อยาก
ใช่เรารู้ตรงๆ
ขี้เกียจเยอะมาก
ใช่เพราะเราไม่เข้าใจนี่คือลีลาทั้งหมดเลยก่อนที่จะออกมาเป็นสุดท้ายว่าเฮ้ยเราไม่อยากภาวนา
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน
เพราะเราภาวนาด้วยการหวัง ภาวนาด้วยเอาเราไม่ได้ภาวนาเพื่อลดละนึกออกไหมคะพอลดละในวันหนึ่งเราเห็นความจริงเนี่ยเราภาวนาเราเหมือนตัวเนี้ยเราเห็นกล้วยนะคะก็ปอกไปเรื่อยๆ ตรงที่เราปอกเนี่ยแหละเราเห็นกิเลสกิเลสทั้งการทางโลกทางธรรมนั่นแหละค่ะ ปอกจนกระทั่งไปเห็นข้างในจริงๆว่ามันไม่มีอะไร อันนี้เหมือนกันตอนนี้เรารู้แล้วล่ะเราไม่ค่อยยินดีเนาะเพราะเราทำอย่างนี้ต้องได้อย่างนี้สิถ้าอย่างนั้นนะเราสอนจิตมันนะถ้างั้นแกทำนิพพานเลยสิ ไม่ต้องมานั่งภาวนาทีละขั้น เราบอกไปเลยจิตบางครั้งเราต้องสอนเขาด้วย อย่าปล่อยให้มันบงการเราอย่างเดียวเราสอนมั่งเป็นครั้งคราวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราดูไปตรงๆเลยเราอยากกลับไปสงบ เราดูตรงๆเลยนะคะในขณะนั้น
หนูติดเพ่งไหมคะ
เพ่งค่ะ คือท่านที่นิ่งได้เพราะมันเพ่ง ถ้าปกติเนี่ยจิตไม่นิ่งหรอกแต่ด้วยความเข้าใจจากที่เราเห็นสภาวะมามันนิ่งแล้วมันไปเห็นตัวนั้นมันอยากให้มันเป็นอีก แต่ข้อเท็จจริงจิตไม่ได้นิ่งจิตไม่ได้สงบจิตมีหน้าที่คิดเรามีหน้าที่คิด นะมีหน้าที่รู้ว่าจิตคิดนะคะนั้นพอใจที่เราวางเนี่ยมันจะเอานิ่งกับสงบนึกออกไหมคะมันต้องบังคับจิตทั้งหมดเลย เราก็ดูตรงนี้ไปทีละขณะ ขณะตั้งแต่เห็นมันแน่นไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่องราวนะคะเพราะโดยสภาพเนี่ยจิตเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนา แล้วมันประมวล แล้วมันถ่ายทอดธรรมะให้เราทีละขณะขณะตอนที่มันถ่ายทอดธรรมะนั่นแหละคือปัญญามันเดินทีละรอบทีละรอบที่มันเห็น
ยังปัญญาเดินหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่คือหนูดูสภาวะแค่ว่าโกรธสภาวะแรงๆโกรธอะไรเงี้ยค่ะดูกายดูได้บ้าง
สภาวะที่ติดนิ่งติดเพ่งปัญญาเดินไม่ได้จริง มันจะอยู่ในคิดแล้วยิ่งถ้ามันเคยเห็นร่องรอยมาก่อนนะมันจะคิดง่ายเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่เคยเห็นร่องรอยมันก็จะคิดไปเรื่อยๆ
ใช่
ถ้าเราติดนิ่งติดล็อกตรงเนี้ยปัญญามันจะเดินไม่ได้จริง แล้วเราพ้นทุกข์กันด้วยปัญญานึกออกไหมเพราะนั้นนั่นน่ะคือสิ่งที่เราก็ต้องมาคุยกันว่าพวกเราอย่างฆราวาสเนี่ยสิ่งที่พวกเราขาดอย่างรุนแรงเนี่ย คือสมาธิที่ถูกต้อง
ตอนนี้หนูขาดสมาธิด้วยใช่ไหมคะ
นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นมิจฉาสมาธินึกออกไหมเพราะมันนิ่งเมื่อกี้จำได้ไหมเรามีคำว่านิ่งเกินไปนั่นหมายความว่าจิตลึกๆเรายังจะเอานิ่งอยู่แต่มันมากไปเท่านั้นเองแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงความเป็นจริงคือจิตไม่ได้นิ่งความเป็นจริงก็คือเราภาวนาเพื่อเห็นไตรลักษณ์ของกายกับใจ ว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันเปลี่ยนไปเนี่ยบางทีเราก็มีความสุขบางทีเปลี่ยนไปเราก็ไม่ชอบเราก็จะดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นเลยสิ่งที่จิตใจแปรปรวนไปไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าอยากไม่ว่ากังวลไม่ว่าเสียใจต่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะคะจิตใจร่างกายก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็หิวเดี๋ยวมันก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวมันก็สบายเดี๋ยวมันก็หนาวพันผ้าพันคอสักพักมันก็ร้อนแกะอีกเราจะเห็นไตรลักษณ์ทั้งหมดของกายที่เขาทำงานจิตใจที่เขาทำงาน